เป็นสินค้าที่ครูอะค่ะจัดขึ้นมาเพื่อช่วย ช่วยสำหรับคนที่ไม่มีทุนนะคะฟังครูให้ดีนะคะใครที่ไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวหรือมีแต่ไม่อยากลงทุน คุณมาฟัง เพราะนี่คือข่าวดีที่สุดแล้ว เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งครูบอกแล้วนะคะสามตัวนี้คือเป็นสินค้าที่ pre-order คำว่า pre-order คือการที่คุณนะคะไม่ต้องสต็อกของการที่คุณไม่ต้องที่จะเอาเงินก้อนมาจ่ายการที่คุณไม่ต้องส่งของเองเรียกว่า pre-order การ pre-order อ่ะสมมุติว่าคุณนะต้องการยาสีฟันนี่คือสองร้อยเก้าสิบบาท บางคนบอกว่าแพงคุณต้องใช้ก่อนแล้วคุณจะรู้คำว่าแพงแปลว่าอะไร ตัวนี้นะคะไม่ว่าคนฟันเหลืองไม่ว่าคนปากเหม็นไม่ว่าคนที่มีหินปูนเยอะๆนะคะคุณเอาไปใช้ก่อน คุณมั่นใจคุณจะกลับมาซื้อไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบคนที่เคยใช้หนึ่งชิ้นกลับมาซื้อสามสิบ ยี่สิบทีมงานคุณกรี๊ดตลอด นั่นหมายความว่าโอกาสทางการตลาดเกิดขึ้นแล้วค่ะโอกาสทางการตลาดเกิดขึ้นแล้วหมายความว่าสินค้าเขาขายได้อยู่แล้วคุณไม่เข้ามาเขาก็ขายได้เข้าใจไหมคะ ถ้าเขาขายตอนนี้นะคะเอาตรงๆนะคะ สามหมื่น ชิ้น คุณคะเปิดตัวแค่ไม่กี่วันสินค้าเพิ่งมาแค่ถึงเดือนไหมไม่รู้นะคะ ไม่กี่วัน สามหมื่น ชิ้น ฟังนะใครที่ไม่มีเงินหรือไม่อยากลงทุนสามตัวนี้เป็นสินค้า pre-order ทั้งหมดหมายความว่าไงถ้าคุณอยากใช้แป้งฟังนะคะถ้าคุณอยากขายแป้งแต่คุณไม่มีตังค์เลยคุณอยากขายเพราะว่าแป้งเขาขายดีมากเพราะแป้งอะไรใครเป็นสิวเนี่ยค่ะทาปุ๊บสิวยุบปั๊บนะคะ ลองเองอย่าเชื่อหรือแม้กระทั่งเป็นฝ้าทานอนได้นะคะบำรุงจะทำให้คุณนะคะหน้าไม่มีสิวอุดตันจะทำให้หน้าคุณผ่องขาวนะคะเพราะเป็นสมุนไพรครูจะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ถ้าคุณไม่มีทุน ฟังนะตอนนี้ครูช่วยคนที่ไม่มีเงินเลยนะคะทุกคนเลยทุกคนเลย คุณสามารถทักใครก็ได้ในแบรนด์นพเก้าได้ทุกคนยกเว้นครู ห้ามทักครูนะคะเพราะว่าครูไม่รับนะคะ ห้ามทักครูนะคะ ครูไม่รับ เพราะว่าครูไม่ขายเองไม่มีของขายเอาตรงๆพี่ลุงมาป้นไม่มีให้ป้นนะคะไม่มีต้องรอรอบต่อไปนะคะไม่ต้องสั่งครูไปสั่งทีมงานครูได้ทุกคนก็คือ คุณไม่มีตังค์คุณทักใครก็ได้ที่อยู่ในนี้คนขายก็ฝากร้านซะเขาจะได้รู้ว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรคุณจงบอกเบอร์โทรบอกชื่อคุณแล้วบอกจังหวัดเพราะต่อจากนี้เราจะให้เขาไม่ใช้ทุนแล้วนะคะฟังดีๆนะคะ หรือคนที่อยากใช้สินค้าแต่ไม่มีตังค์แล้วอยากใช้ฟังดีๆค่ะ ฟังดีๆเพราะนี่คือสิ่งที่ครูอยากมอบให้กับพวกคุณในยุคโควิดนะคะเดี๋ยวจะหาว่าครูไม่ใจเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเอาช่วยจริงๆสิอะไรแบบนี้มาครูจะช่วยจริงๆไม่แฝงนะคะไม่แฝงจริงเพราะคุณจะขายไม่ขายเรื่องของคุณนะคะอ่าเขย่าเขย่าเขย่าระฆังหน่อยนะคะเขย่าระฆังหน่อยนะคะอ่ะแต่ถ้าทางนี้จะดังกว่า <laughs> นะอ่ะเช่น ยกตัวอย่างอันนี้ก่อนดีกว่าทีละตัว อันนี้ยาสีฟันยกตัวอย่างนะคะ เพราะว่าถูกสุด อันนี้สองร้อยเก้าสิบ อันนี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้หกร้อยเก้าสิบนะคะ สินค้าครูไม่มีถูกแพงทั้งนั้นนะคะ มีแต่ใช้แล้วต้องได้ผลเท่านั้น ตัวนี้นะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าวันนี้คุณไม่มีเงิน แต่คุณอยากขาย แต่คุณอยากได้กำไร ขอกระซิบนิดนึงนะคะ ขอกระซิบนิดนึง ขายสองชิ้นก็กำไรห้าร้อยแล้วค่ะ เอาไม่เอาก็เรื่องของคุณ ตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณนะคะอยากใช้แต่ไม่มีเงิน หรืออยากขายอยากได้กำไร ครูจะยังไม่บอกนะคะว่าตัวไหนได้กำไรเท่าไหร่ เพราะครูจะไม่ขาย ครูจะให้คุณทักทีมงานครูเอง สมมุติว่าคุณจะขายตัวนี้ เพราะคุณเชื่อ โอ้โห ทีมงานครูอะค่ะ หินปูนร่วงกันละนาว ไปถามเองว่าจริงไม่จริง เราจะไม่โกหก เพราะเรามีหลักฐาน เรามีรีวิวเพียบ อยากรู้รีวิวตัวไหน ทักถามนพเก้าได้ทุกคน แล้วบอกเลยนะคะนพเก้าจะไม่โกหก ไม่มีรีวิวปลอม ไม่มีจ้างรีวิว ไม่มีจ้างทำภาพใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างจริงในจริง เพราะฉะนั้นคุณอยากรู้สินค้าตัวไหนให้ทักถามนพเก้า ให้ทักถามพี่น้อง ตัวนี้ค่ะช่วยในเรื่องหินปูนฟันที่เหลืองจะกลับมาขาวนะคะ มีน้ำยาบ้วนปากอยู่ในนี้ two in one ใช้เท่าเม็ดถั่วเขียว ห้ามใช้เยอะไปกว่านั้นนะคะ เพราะเป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าใช้เยอะใช้น้อยๆ ถ้างั้น